ถักพอ1คอหรือ F โดยไม่ถักโซ่เป็นโซ่ยาวๆนะคะ ค่ะมาเริ่มกันเลยค่ะ เราก็จะ ทำไหมให้เป็นปมก่อนนะคะ ที่ปลายไหมนะคะ แล้วก็ใช้เข็มของเรา ควักขึ้นมานะคะ แล้วถักโซ่3หลักนะคะ เริ่มต้นด้วยโซ่3หลักแค่นั้นค่ะ เราก็จะถักพอ1คอหรือว่า F ไปได้ตลอดแถวเลยค่ะ โดยเราจะควักไหมแล้วก็แทงไปในหลักแรกนะคะ แล้วก็ ควักไหมลอดผ่าน1ห่วงบนเข็มแบบนี้นะคะ ควักไหมลอดผ่าน2ห่วงบนเข็มค่ะ แล้วก็ควักไหมอีกทีลอดผ่าน2ห่วงบนเข็มนะคะ ควักไหมแทงลงไปในหลักแรกที่เราถักนะคะ โดยทะลุ2เส้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ควักไหมลอดผ่าน1ห่วง แล้วก็ควักไหมลอดผ่านทีละ2ห่วงนะคะ เราก็จะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนได้ความยาวตามที่เราต้องการเลยนะคะ โดยเราจะต้องระมัดระวังไม่ให้เราแทงโดนเส้น โดนห่วงที่2นะคะ หรือหลักที่2ที่เราเนี่ยค่ะ มันจะได้ออกมาสวยงามนะคะ ถ้าเป็นมือใหม่ก็ค่อยๆฝึกไปนะคะ เดี๋ยวก็ชินเองค่ะ ถักไปเรื่อยเดี๋ยวก็สวยขึ้นเองนะคะ ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ทุกคนลองนำไปปรับใช้กันดูนะคะ อันนี้เราสามารถถักเป็นเริ่มต้นชิ้นงานตัวเสื้อสายรุ้งของเรา จากสี เราถักเป็นสีม่วงเริ่มต้นแบบนี้เลยก็ได้นะคะ ตัวเสื้อของเราค่ะ แล้วก็ถักเป็นสายเสื้อสายเดี่ยวของเราได้เลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ